สวัสดีแฟนบอลที่รักและนักลงทุนทุกท่านครับพบกับพี่บอยบอลเด็ดอีกเช่นเคยนะครับกับฟุตบอลประจำวันที่ 24 นะครับกุมภาพันธ์นั่นเอง ในส่วนของฟุตบอลวันเสาร์นะครับวันนี้ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับด้วยกันถึง 6 คู่เลยทีเดียวนะแล้วก็ฟุตบอลบุนเดลิก้านะครับแล้วก็กัสโซเซเรียอิตาลีนะครับลาลิก้าสเปนลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแชมเปี้ยนชิพอังกฤษนะครับบอกเลยว่าวันนี้ฟุตบอลค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยนะครับแต่คู่ไหนที่เราจะเลือกมาพูดคุยในวันนี้กันบ้างนะครับเดี๋ยวเรามารับชมกันนะครับ ก่อนอื่นนะครับพี่บอยไปสรุปผลงานของเมื่อวานกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเมื่อวานนี้นะพี่บอยให้มาทั้งหมด3คู่ด้วยกันนะครับคู่แรกก็จะเป็นคู่ของ อาเลเวอร์คูเซ่นนะครับคู่นี้เนี่ยก็ไม่สามารถผ่านในส่วนของไม้กั้นไปได้นะครับก็จบไปที่สกอร์2-1เท่านั้นนะครับแล้วก็อีก1คู่นะครับจะเป็นคู่ของโบโลญญากับเวโรนานะครับคู่นี้โบโลญญาก็เอาชนะไปได้2-0ด้วยกันนะครับแล้วก็สุดท้ายนะครับเรอัลโซเซดาดนะครับกับบียาเรอัลนะครับคู่นี้เนี่ยพี่บอยเลือกเชียร์ไปทางบียาเรอัลนะครับก็ชนะไปได้3-1นะครับก็หวานเจี๊ยบกันไปนะฮะมาดูในส่วนของฟุตบอลวันนี้กันดีกว่านะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยนะครับต้องฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกลุ่มทีเด็ดฟุตบอล VIP นะครับของพี่บอยบอลเด็ดนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมสามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยนะหรือว่าตรงนี้เนี่ยสามารถสแกน QR Code ที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ได้เช่นเดียวกันนะครับหรือว่า สามารถกดลิงก์ที่พี่บอยปักหมุดก็ได้เหมือนกันนะครับ ไปดูในส่วนของคู่แรกของวันนี้กันเลยนะครับคู่แรกวันนี้นะก็ที่เลือกมาก็จะเป็นในส่วนของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับก็จะเป็นคู่ของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับกับบอร์นมัธคู่นี้ก็จะเตะในเวลาเที่ยงคืนครึ่งด้วยกันนะฮะมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของทางฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธกันนะครับ5เกมล่าสุดของบอร์นมัธนะครับพวกเขาชนะไป1นะครับเสมอไป3นะครับแพ้ไป1เท่านั้นแพ้ให้กับทางฟูแล่มนะครับแล้วก็เสมอกับ นิวคาสเซิลนะครับในเกมล่าสุด2-2นะครับเสมอกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะฮะแล้วก็เสมอกับทางเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ต้องบอกเลยว่า5เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง4เกมนะครับเสมอไป1เสมอกับทางเชลซีเท่านั้น1-1นะครับและในส่วนนี้เนี่ยก็สามารถ10เกมล่าสุดนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง9หนเลยนะครับเสมอกับเชลซีแค่1เท่านั้น ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ11เกมล่าสุดของฝั่งเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไปถึง3นะครับเสมอ4แพ้ไป4นะครับทำได้12ประตูเสียไป17ประตูด้วยกันและใน6เกมล่าสุดนะครับพวกเขายังไม่ชนะใครเลยเสมอไป3แพ้ไป3ทำได้6ประตูนะครับเสียไป14ประตูด้วยกันส่วนฝั่งทีมเยือนแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ12เกมที่เล่นนอกรังเนี่ยพวกเขาชนะไปถึง8หนนะครับเสมอ1แพ้ไป3ทำได้27ประตูเลยนะฮะแล้วก็เสียไปแค่15ประตูเท่านั้นเองซึ่งใน6เกมล่าสุดที่ผ่านมานะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยก็ชนะไปได้ถึง5เกมนะครับเสมอไป1แล้วก็ยังไม่แพ้กับใครเลยด้วยนะครับตรงนี้เนี่ยทำไปได้13ประตูเสียไปแค่5ประตูเท่านั้น ในส่วนของผลงานการเจอกันนะครับ ทั้ง 5 เกมล่าสุดเนี่ยก็เป็นทางฝั่งแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่เอาชนะไปได้ถึง 5 หนเลยนะครับและตรงนี้สามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยได้ถึง 3 หนด้วยกันนะฮะแล้วก็เป็นสกอร์สูงทั้ง 3 เกมด้วยนะครับ ซึ่งต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นงานยากอยู่แล้วนะครับของทางเจ้าบ้านบอร์นมัธนะครับที่ต้องเจอคู่แข่งในเกมนี้นะครับทั้ง 2 เกมหลังเนี่ยแพ้มาหมดเลยนะฮะเสียไปแล้วเนี่ย10 ประตูพอดีนะครับกับผลงาน 5 เกมหลังเนี่ยจากที่เอาชนะสวอนซีได้ 5-0 ในเกม FA คัพนะครับอีก 4 เกมเนี่ยยังไม่ชนะใครแต่ก็ได้เสมอมาถึง 3 เกมด้วยกันนะครับเกมเหย้าเนี่ยแพ้ลิเวอร์พูลไปเกมเดียวนะครับ0-4 ส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่าตอนนี้เนี่ยรั้งอยู่รองจ่าฝูงนะครับต้องการเอาชนะทุกเกมที่เหลือเลยนะครับเพื่อลุ้นเป็นแชมป์ในส่วนของพรีเมียร์ลีกนะครับและเป็นการรักษาแชมป์อีกด้วยนะแต่ว่าเรทเนี่ยแพงอยู่นะครับแล้วก็มีห่วงอีก 2 รายการนะครับต่อจากนี้ไม่น่า จะหวังสกอร์มากนะครับเรทเนี่ยบังคับให้ยิงมากกว่า1นะครับในสกอร์ที่ห่างน่าจะพอใจแค่ชนะเท่านั้นแต่ยังไงเนี่ยคิดว่าวันนี้เนี่ยอาจจะมีไหลอยู่แล้วนะครับวันนี้เนี่ยจึงขอเลือกเชียร์ไปที่ฝั่งทีมเยือนนะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ละกันนะครับ มาต่อที่คู่ที่2นะครับของวันนี้ก็จะเป็นคู่ของ อาร์เซนอลนะครับกับนิวคาสเซิลคู่นี้ก็เตะเวลาตี 3ตรงนะครับคู่นี้ก็จะอยู่ในส่วนของพรีเมียร์ลีกอังกฤษเช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น 5 เกมล่าสุดของเจ้าบ้านอาร์เซนอลกันนะครับ 5 เกมล่าสุดของอาร์เซนอลต้องบอกเลยว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างดีนะครับชนะไปถึง 4 หน แล้วก็มาแพ้ในเกมล่าสุดที่เจอกับปอร์โต้ไปนะครับ1-0 เท่านั้นซึ่งในส่วน 5 เกมนะครับก็เป็นสกอร์สูงทั้ง 4 เกมเลยนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะฮะนิวคาสเซิล5 เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป 3 หนเสมอไป2นะครับเสมอไปกับลูตันทาวน์แล้วก็บอร์นมัธนะครับแล้วก็ 5 เกมเนี่ยเป็นสกอร์สูงไป 4 เกมเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งในส่วนของตารางคะแนนนะครับ12 เกมล่าสุดของอาร์เซนอลที่เล่นในรังนะครับพวกเขาชนะไป 9 หนเสมอไป 2 แพ้ไป 1 นะครับตรงนี้เนี่ยทำไปถึง 30 ประตูเลยนะครับเสียไป 11 ประตูด้วยกันและใน 6 เกมล่าสุดเนี่ยก็ชนะไปถึง 5 หนเลยนะครับแพ้ไปแค่หนเดียวเท่านั้นทำไปได้ถึง 22 ประตูนะครับใน 6 เกมที่ผ่านมาแล้วก็เสียไปแค่ 4 ประตูเท่านั้นซึ่งต้องบอกเลยว่าฟอร์มเนี่ยค่อนข้างร้อนแรงนะครับสำหรับทีมเจ้าบ้านอาร์เซนอลนะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับ นิวคาสเซิลนะครับ12 เกมเนี่ยที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาชนะไปแค่ 3 หนเสมอ 2 นะครับแพ้ไป 7 ทำได้ 22 ประตูเสียไปถึง 25 เลยนะครับแล้วใน 6 เกมล่าสุดเนี่ยเสมอไป ชนะไป2นะครับเสมอ 2 แพ้ 2 ทำได้ 16 ประตูนะครับเสียไป 16 ประตูเช่นเดียวกันนะครับ ซึ่งผลงานการเจอกันระหว่าง 2 ทีมนี้นะครับใน 5 เกมล่าสุดเนี่ยเป็นฝั่งอาร์เซนอลที่เอาชนะไปได้ถึง 3 หนนะครับเสมอกัน 1 ครั้งและในเกมล่าสุดนะครับเป็นการไปเยือนของอาร์เซนอลเนี่ยก็พ่ายให้กับนิวคาสเซิลไปนะครับ2-0 ด้วยกันนะครับ แต่สำหรับวันนี้นะครับของอาร์เซนอลเนี่ยต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่ยากเท่าไหร่นะครับเพราะว่าได้เล่นในบ้านด้วยนะฮะต้องต่อแพงตามฟอร์มอยู่แล้วนะฮะล่าสุดในเกมพรีเมียร์ลีกเนี่ยบุกไปชนะเบอร์ลี่มา0-5นะครับก่อนหน้านั้นก็บุกไปชนะเวสต์แฮมอีก0-6ถือว่าเกมนี้เนี่ยพรีเมียร์ลีกเนี่ยค่อนข้างมั่นใจนะครับใส่สกอร์รอได้เลยนะครับเกมเหย้าเนี่ยล่าสุดก็ชนะลิเวอร์พูลไป3-1เกมนี้เนี่ยแผงแนวรุกเนี่ยพร้อมลงสนามแน่นอนนะฮะส่วนฝั่งทีมเยือนนิวคาสเซิลนะครับแต้มในตารางเนี่ยห่างเยอะมากนะครับปีนี้เนี่ยคงลุ้นติด top 4นะครับลุ้นพื้นที่ยุโรปได้ยากแล้วนะขุมกำลังเนี่ยเจ็บเยอะพอสมควรนะครับแบนอีกหนึ่งเนี่ยเทียบแล้วเนี่ยแรงจูงใจอาร์เซนอลมีสูงพอสมควรนะครับกองหน้าเนี่ยกำลังมั่นใจด้วยนะ และทีมเยือนเนี่ยเจ็บเยอะนะครับแค่2เนี่ยน่าจะเข้าทางได้ตามเป้านะครับวันนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปที่เจ้าบ้านอาร์เซนอลละกันนะฮะหรือตรงนี้เนี่ยใครที่ชื่นชอบสกอร์สูงก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับ ไปต่อกันที่คู่สุดท้ายของวันนี้กันเลยนะฮะ คู่สุดท้ายของวันนี้นะครับที่พี่บอยเลือกมาพูดคุยกันนะก็จะเป็นคู่ของอัลเมเรียนะครับกับแอตเลติโกมาดริดลูกรักนะฮะคู่นี้ก็เตะเวลาตี 3ตรงเช่นเดียวกันนะครับมาดูในส่วนของฟอร์มการเล่น5เกมล่าสุดของเจ้าบ้านอัลเมเรียนะ เจ้าบ้านอัลเมเรียนะครับในส่วนของ5เกมล่าสุดเนี่ยเสมอไป2นะครับแพ้ไป3แล้วก็ตรงนี้เนี่ยสามารถทำกำไรให้สำหรับนักลงทุนเนี่ยได้ถึง3เกมเลยนะครับต้องบอกว่าแพ้นะแต่ว่าเป็นในส่วนของราคารองค่อนข้างเยอะนะครับ ซึ่งทีมเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริดตามอีกลูกรักนะครับต้องบอกเลยว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ5เกมเนี่ยชนะไปแค่1เสมอ1แพ้ไปถึง3เลยนะครับแล้วก็ไม่ค่อยทำเงินเท่าไหร่ด้วยนะมาดูในส่วนของตารางคะแนนกันนะครับ12เกมนะฮะของอัลเมเรียในการเล่นในรังนะครับพวกเขาเนี่ยเสมอไป6แพ้ไป6ทำได้10ประตูนะครับเสียไป21ประตูด้วยกันแล้วก็ใน6เกมล่าสุดเนี่ยนะครับ แพ้เสมอไป3นะครับแพ้ไป3ทำได้4ประตูเสียไป9นะครับส่วนฝั่งทีมเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริดตามหมีลูกรักนะฮะ12 เกมที่เล่นนอกรังนะครับพวกเขาเนี่ยชนะไป4เสมอ2แพ้ไป6นะครับแล้วก็ทำได้ไป18ประตูเลยนะฮะเสียไป14ประตูและใน6เกมล่าสุดเนี่ยพวกเขาชนะไป4เลยนะครับเสมอ1แพ้1ทำได้ไปถึง11ประตูและเสียไปแค่3ประตูเท่านั้นเองซึ่งในส่วนของการเจอกันนะครับระหว่าง2ทีมนี้นะก็เป็นตาหมีนะครับที่เอาชนะไปได้ถึง4หนนะครับเสมอกันไป1-1หนเดียวนะครับในการไปเยือนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับต้องบอกเลยว่าอัลเมเรียเนี่ยยังไม่ชนะใครเลยนะครับหลังลงเล่น25เกมแล้วก็เก็บได้เพียง8แต้มเท่านั้นแม้แอตมาดริดนะครับจะหมุนเวียนนักเตะลงสนามนะครับตามความเหมาะสมแต่ว่าขุมกำลังนะครับของทีมตาหมีเนี่ยดูแข็งแกร่งกว่านะครับแล้วก็มีโอกาสบุกมาชนะคว้าชัยได้ตามเป้านะครับสำหรับราคาในวันนี้ถือว่าไม่แพงเกินตัวนะครับวันนี้จึงขอเลือกเชียร์ไปที่ทีมเยือนนะครับแอตเลติโกมาดริดตาหมีลูกรักนั่นเองนะครับ สำหรับ3คู่ในวันนี้นะครับใครที่ชื่นชอบนะครับเห็นตรงกันก็ไปตามกันได้เช่นเคยนะครับชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันนะครับแล้วก็ใครที่สนใจเข้าร่วมกลุ่มทีเด็ดรับฟุตบอล VIP นะครับก็สามารถ แอดไลน์พี่บอยเข้ามาได้เลยนะครับ ID Line @pboy88 นะครับมีแอดด้านหน้าด้วยหรือว่าตรงนี้สามารถกดลิงก์ที่พี่บอยปักหมุดไว้ก็ได้นะฮะหรือว่าง่ายๆกว่าเดิมนะครับสามารถยกโทรศัพท์มือถือนะครับขึ้นมาสแกน QR code ที่หน้าจอที่พี่บอยขึ้นรูปไว้ให้ได้เลยเช่นเดียวกันนะครับในกลุ่มเนี่ยก็จะมีเซียนอีกหลายๆท่านเนาะแล้วก็ร่วมวิเคราะห์ทีเด็ดฟุตบอลนะครับประจำวันแล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยนะครับในส่วนนี้ก็จะมีในส่วนของฟุตบอลสดประจำวันด้วยนะครับมีให้ทั้งวันในกลุ่มเลยนะครับใครที่ยังไม่ได้เข้าร่วมกลุ่มนะครับก็แอดเข้ามาได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ฝากไว้ด้วยละกันสำหรับกลุ่มดีๆแบบนี้นะฮะสำหรับฟุตบอลวันนี้นะครับก็ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับสมาชิกทุกท่านเนี่ยเลือกรับชมกันอย่างมีความสุขนะครับบอกเลยว่าพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับที่เรารอคอยก็มาถึงแล้วนะครับก็ไปเลือกเชียร์เลือกลุ้นกันตามใจชอบเลยนะครับพี่บอยก็ฝากไว้ด้วยเท่านี้ละกันนะฮะสำหรับวันนี้ก็พี่บอยก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพรุ่งนี้เนี่ยเจอกันใหม่นะครับที่เก่าเวลาเดิมนะครับสวัสดีครับ